สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับวิชาทัศนศิลป์นะครับ ระดับชั้นป .6 นะครับ สอนโดยคุณครูกฤษณลักษณ์เหมมาลานะครับ หรือชื่อเรียกว่าครูแนทนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการจัดองค์ประกอบของงานทัศนศิลป์กันนะครับ เราไปเรียนกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมารู้จักจุดประสงค์การสร้างสรรค์ผลงานจากองค์ประกอบศิลป์นะครับ จุดประสงค์ก็คือนะครับ อธิบายหลักการจัดขนาด สัดส่วน ความสมดุล ในการสร้างงานทัศนศิลป์ได้นะครับ นั่นคือจุดประสงค์นะครับ การจัดองค์ประกอบทางทัศนศิลป์ เป็นการนำทัศนธาตุต่างๆ มาจัดวาง ให้เหมาะสมกลมกลืน ซึ่งจะทำให้งานทัศนศิลป์ที่สวยงามนะครับ หลักการจัดองค์ประกอบศิลป์นะครับ เบื้องต้นมีหลายประการนะครับ เช่น 1. การจัดขนาดภาพนะครับ การจัดขนาดภาพคือ การจัดขนาดของภาพให้เหมาะสม สามารถทำได้โดยดูที่ผลงานกับขนาดของกรอบภาพว่ามีความเหมาะสมหรือไม่นะครับ ภาพต้องไม่ใหญ่จนแน่นกรอบนะครับ หรือเล็กจนมีพื้นที่ว่างมากจนเกินไปนะครับ อย่างตัวอย่างภาพนะครับ ภาพไม่ได้ใหญ่กว่ากรอบนะครับ หรือแน่นกรอบจนเกินไป หรือเล็กจนเกินไปนะครับ 2. การจัดสัดส่วนของภาพ งานทัศนศิลป์ทั่วไปมักมีส่วนประกอบต่างๆนะครับ รวมเข้าด้วยกัน การจัดส่วนประกอบเหล่านั้นให้ได้สัดส่วนที่เหมาะสม มีความสัมพันธ์กับจำนวน ความกว้าง ยาว ลึก น้ำหนัก และขนาดของรูปทรงต่างๆนะครับ เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำให้งานทัศนศิลป์ชิ้นนั้นมีความสมบูรณ์ และสัมพันธ์กลมกลืนกันอย่างงดงามนะครับ เช่น สัดส่วนของคนกับบ้าน สัดส่วนของภาพทะเลกับท้องฟ้าเป็นต้นนะครับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ ภาพวาดพื้นดินชายฝั่งนะครับ ท้องทะเลกับท้องฟ้ามีสัดส่วนที่เหมาะสมกันทำให้ภาพมีความกลมกลืนตามธรรมชาติและมีความสวยงามนะครับ ภาพงานปั้นนูนต่ำนะครับ แสดงสัดส่วนของภาพได้เหมาะสม กลมกลืนกันทำให้ได้ภาพที่มีความสมบูรณ์นะครับ 3. ความสมดุล ความสมดุลเป็นหลักการจัดภาพที่สำคัญประการหนึ่งนะครับ การจัดภาพให้เกิดความสมดุลนั้น ให้พิจารณายึดเอาจุดศูนย์กลางของภาพเป็นหลักนะครับ โดยทั่วไปงานทัศนศิลป์มักมีส่วนที่เป็นแกนกลางหรือมีศูนย์กลางทำให้แบ่งออกได้เป็นซ้ายขวาบนล่างนะครับ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องให้ทั้งสองด้านของภาพ โดยเฉพาะด้านซ้ายและขวามีความสมดุลกันนะครับ การจัดความสมดุลในงานทัศนศิลป์นะครับ อาจแบ่งได้2ลักษณะคือ 1. ความสมดุลโดยจัดภาพให้มีรูปร่าง รูปทรง หรือสีสันเหมือนกันทั้งซ้ายและขวานะครับ ดังภาพตัวอย่างเลยนะครับ อย่างภาพบนซ้ายมือนะครับ มีรูปดวงจันทร์นะครับ มีรูปดาว มีรูปก้อนเมฆนะครับ โดยดวงจันทร์จะอยู่จุดศูนย์กลางนะครับ และมีดาวกับก้อนเมฆนะครับ ที่มีจำนวนเท่าๆกันทั้งซ้ายและขวานะครับทำให้ภาพนะครับนี้มีความสมดุลนะครับ ต่อไปภาพล่างขวามือนะครับ เป็นการจัดสมดุลในงานปั้นนะครับ โดยมีบ้านเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ และมีรั้วนะครับ ด้านซ้ายด้านขวามีรั้วและมีต้นไม้นะครับ 2. ความสมดุลโดยจัดภาพให้มีลักษณะภาพซ้ายและขวาไม่เหมือนกันนะครับ แต่สามารถถ่วงน้ำหนักให้สมดุลกันได้นะครับ ดังภาพตัวอย่างนะครับ ในภาพตัวอย่างที่1นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีบ้านมีต้นไม้นะครับ มีกอหญ้านะครับ แต่ส่วนขวามือจะเห็นเป็นบ่อน้ำนะครับ กอหญ้าและต้นไม้นะครับสองด้านนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ โดยที่ว่าด้านซ้ายจะเป็นบ้านนะครับ แต่ส่วนด้านขวาจะเป็นบ่อน้ำนะครับ แต่มีการจัดสมดุลที่เท่ากันนะครับ มีการถ่วงน้ำหนักที่เท่ากันนะครับ ต่อไปภาพที่2นะครับ จะเป็นภาพที่ด้านซ้ายจะเป็นคนนะครับ เป็นรูปคนนะครับ แต่ส่วนด้านขวาเป็นรูปต้นไม้นะครับ จะเป็นการจัดสมดุลนะครับ ในภาพปะติดนะครับ เป็นการจัดสมดุลที่เท่ากันนะครับ นั่นก็คือการสร้างสรรค์ผลงานจากองค์ประกอบศิลป์นะครับ ในคาบถัดไปนะครับ คุณครูขอให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการฉีกปะติดนะครับ มีดังนี้นะครับ 1. กระดาษชนิดต่างๆ หรือกระดาษสี ถ้านักเรียนมีกระดาษที่เหลือใช้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ 2. กระดาษสำหรับติดภาพนะครับ หรือกระดาษวาดเขียนนะครับ A3 นะครับ 3. กาวนะครับ ขอให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ให้ครบถ้วนนะครับ เจอกันในคาบหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ